สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้เราก็กลับมาใน อี พี ที่หกนะครับสำหรับเรื่องของ องค์กรอิสระหรือองค์กรที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ สิทธิมนุษยชนนะครับวันนี้ก็จะให้พวกเราดู มูลนิธิหนึ่งที่เป็น องค์กรที่ มีชื่อเสียงแล้วเป็นที่รู้จักนะครับนั่นก็คือมูลนิธิปวีณาหงสกุลนะครับ
อ่าประมาณนี้นะ
มูลนิธิเนี่ยเกิดจากการที่ ท่านสสปวีณาเนี่ยนะครับได้ออกสำรวจตามหมู่บ้านแล้วปรากฏว่าเจอเด็กที่โดนค้าประเวณีนะครับเจอเด็กที่
คือ ตัวอ่าน
โดนละเมิดสิทธิ
ก่อนอื่น
ทางเพศถูกใช้แรงงานนะครับท่านก็เลยคิดว่าเอ้ยโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ดีแน่นะครับก็เลย ใช้วิธีการช่วยเหลือนะครับโดยเป็นตัวกลางในการช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้ นะครับและต่อมาก็เลยได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กหรือผู้หญิงไม่ว่าจะโดนข่มขืนโดนรังแกโดนใช้งานนะครับเราก็จะ มีมูลนิธินี้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ทีนี้นะฮะก็ มีจุดประสงค์ก็คือช่วยเหลือเด็กและผู้หญิงสตรีนะครับที่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับเรื่องของสิทธิมนุษยชนต่างๆนานา นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องศึกษากันไปนะครับ ป้องกันการพยานนะครับหรือป้องกันตนเองจากสิ่งที่อาอาจจะมาทำร้ายหรือ ให้ผลเสียกับเด็กแล้วก็สตรีนะครับผู้หญิงนะคุ้มครองผู้หญิง และสตรีนะครับแบบนี้
ฉากสวย
นะครับประมาณนี้
โอเคเปิดกล้องค่ะ
นะครับอ่ะนี้ดูรูปฮะ
เปิดกล้องลูกเปิดกล้องเด็กเปิดกล้องได้
นะครับก็ นะครับ
เปิดกล้องทุกคนน่าจะได้ขึ้นจอย
ปัญหาสังคมเกิดจากการที่ เราไม่เคารพสิทธิขั้นพื้นฐานของกันและกันนะครับไม่มีปัญหาการละเมิดสิทธินะครับไม่เคารพสิทธิของคนอื่นนะเช่นการทำร้ายตบตีการใช้ความรุนแรงนะครับ
ดูเปิดกล้อง ธิดารัตน์เปิดกล้อง เปิดทุกคนเลย
ซึ่งบางครั้งมันสะท้อน
ได้ยินเสียงครูไหม
ออกมาในรูปแบบของการเล่นละครเด็กดูก็จำ
โอเค
เราดูแล้วเราเอ้ย
ห้องนี้พูดได้
ในสังคมมันทำนี้ได้เหรออะไรอย่างนี้
แคปไม่ได้ถ้าอยู่ในโน้ตบุ๊กมันแคปไม่ได้ต้องถ่ายถ่าย
แล้วเอาไปทำในชีวิตจริงนะครับนี่ นะฮะ ผู้หญิงตบกันทำร้ายกันหรือแต่งตัวโป๊ะๆมันจะเป็นค่านิยมที่มนุษย์ซึมซับเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ
ปะเร็วๆธิดารัตน์มาแล้วอีกมาแล้ว อาดาวะ
นะหรือเรื่องของการละเมิดสิทธิของเด็กอย่างเช่นการข่มขืนในฉากการทำร้ายร่างกายในฉาก
รออยู่เร็วสิงหา ต้องเปลี่ยน อาดาวะ
การทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
อีกสิบคน
นะในละครนะครับมันเลยกลายเป็นค่านิยมผิดนะครับแบบนี้นะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับและเดี๋ยว
ที่เราแบบแบบคุยไม่ได้ทำ กินเข้ามาหนึ่งสองสาม
อีพีหน้าค่อยกลับมาพบกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะเรียนทำนี้